ทุกคนวันนี้เราจะมาทำไก่ต้มโค้กอันนี้เป็นไก่ที่เราล้างเอาไว้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสฝาเขียว แล้วก็พริกไทย
โอ้โห
ปิว ก็โขลกไป น้ำมันหอย เพราะว่าเดี๋ยวเราไปปรุงเพิ่มในกระทะอีกอันนี้เราหมักไว้ก่อน แล้วก็คนเลยทุกคน เพื่อนๆหลังจากที่เราหมักไก่เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราก็ใส่กระเทียมลงไปผัด บนกระทะ แล้วเราก็ใส่ไก่ที่เราหมักไว้เลย เทที่เราหมักไว้ลงไป โอ้หอมแค่นี้ก็หอมแล้วเนี่ย เอารากผักชีอ๋อต้องใส่รากผักชีไปด้วยเพื่อนๆเลยใส่ไปเลย ใส่ ใส่ลงไป
ได้เหรอ
ได้ดีกว่า จากนั้นเราก็ใส่โค้กไปเลยเพื่อนๆเดี๋ยวให้มันผัดหายแบบ เราก็เทโค้ก
ไม่ได้กินมานานมากแล้วนะ
ใช่ ไปตุ๋นมันไปเลยจนมันงวดอ่ะ
ส่วนโค้กที่เหลือนั้นเทใส่แก้วจ้า
กินโค้กจ้า
แล้วเราก็รอ
รอจนมันงวด เดี๋ยวเราจะปรุงอีกหน่อยนึง ซอสปรุงรสปกติแล้วก็น้ำมันหอย พริกไทยหน่อย ใส่พริกไทย โอเคเพื่อนๆ แล้วเราก็ปิดฝาตุ๋นมันไปเลย ช่วย นี่ จากนั้นเราก็รอ เดี๋ยวพอมันงวดแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะเพื่อนๆทุกคนเดี๋ยวเรามาแง้มดูกันเลย หอมมากเดี๋ยวรอมันงวดกว่านี้แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกัน
พร้อม
ว้ามันงวดแล้วเห็นไหมเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นมาดูก่อนเฮ้ยสุกแล้วเนี่ยดูดิ
สุกแล้ว
ชิม ซูม เห็นไหม ดังเลย มาตักลงได้แล้ว
ใช้ได้
อร่อยมากเพื่อนๆเอาไปลองทำดูเนี่ยทำง่ายด้วยแล้วอร่อยด้วย เด็กๆน่าจะเด็กๆชอบแหละ นะโหยังเปื่อย เปลี่ยนจานไหม เงียบ ยังน่ากิน อร่อยมากเข้มข้นมากก็คือเราต้องหมักไก่แบบใส่เครื่องปรุงรสแล้วคลุกมันก่อนเพื่อนๆแล้วพอใส่ไปต้มไปพักหนึ่งอะแล้วก็ใส่เครื่องปรุงเพิ่มใส่น้ำมันหอยใส่ซอสปรุงรสแล้วก็ใส่พริกไทยเพิ่มอีกแล้วมันจะยิ่งเข้มข้นค่ะแต่ว่าก็ต้องระวังเพราะว่าถ้าใส่เยอะไปเดี๋ยวมันจะเค็ม ว้าว ว้าว ยังไงอะมันเปื่อยมากเลยอะเพื่อนๆเลิศเลิศมาก
ดี
โอเค เดี๋ยวมาวางตรงนี้ชุบ วิ่ง เข้าไปสิ โอเคเพื่อนๆเสร็จแล้วสำหรับเมนูนี้ลองเอาไปทำกันดูได้ อร่อยมากแล้วก็ทำไม่ยากด้วยค่ะ โอเคสำหรับ EP นี้ก็จบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ